ครับ ตอนนี้เราเราก็มายืนนะฮะด้านด้านด้านข้างผมเนี่ยจะเป็นพระแม่ธรณีที่สวยที่สุดในประเทศไทย นะครับ อันนี้จะสวยมากเลย อันนี้ท่านท่านผู้ชมลองมองนะครับ แล้วก็จะมีใครเข้ามาที่วัดชมพูเวกเนี่ย ผมแนะนำให้ขึ้นมาพระอุโบสถหลังใหม่ อันนี้ก็จะมีเอ่อเป็นพระคาถานะครับ บูชาพระแม่ ธรณีนะครับ ถ้าแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ บ้านมนตาเราก็จะแนะนำ มีหลายท่านให้ผมพูดในเรื่องของ แก้วกายสิทธิ์นะครับ หรือแก้วโปขามเนี่ย อันนี้จะเป็นสีสีชมพูนะครับ พุทธคุณเนี่ยเขาก็จะเด่นเด่นเด่นในเรื่องของการค้าขายแล้วก็ความรัก นะครับ ถ้าแก้วกายสิทธิ์ที่เป็นสีชมพูเนี่ยจะมีสองสองสองแบบก็คือสีชมพูเข้มที่ที่ผมถือแบบเนี้ย นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชมพูอ่อน บางทีถ้าโดนแสงไฟมากๆ เขาอาจจะเป็น เหมือนกับสีขาว นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของความรัก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการค้าขาย นะครับ ท่านสุภาพสตรีที่ ต้องการในเรื่องของ ความรักแล้วก็ความสนใจจากเพศตรงข้ามเนี่ย แนะนำให้บูชาแก้วกายสิทธิ์หรือแก้วโปงขามที่เป็น สีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะได้ประสบในเรื่องของสิ่งที่ดีๆ ในเรื่องของความรัก อันนี้ จะเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม แล้วก็ ใครเห็นใครใครรักนั่นยิ่งโดยเฉพาะแม่ค้าเนี่ยลูกค้าจะติดตรึมเลยนะครับ อันนี้ก็คือฝากกันเอาไว้
อ๋อนี่เป็นเรียกว่าเป็นของขลังค้าขายก็ได้
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
ทางด้านความรักก็ได้
ก็ได้
ผู้ใหญ่ใครเห็นใครรักใครให้ความเมตตา อันนี้จะเด่น
ราคาคงเบาๆนะไม่ไม่โหดร้ายไม่โหดร้าย
นะครับ ก็ไม่แพงครับ
บางคนสงสัยทำไมไม่พูดราคามันเป็นเงื่อนไขกติกาบางทีเนี่ยเราเราขึ้น ทาง Facebook หรืออะไรเนี่ยเขาเซ็นเซอร์นะฮะ
เขาใช่ครับ
เราพูดราคาก็เซ็นเซอร์แต่บอกเลยว่าเป็นราคาที่ชาวบ้านผมเอื้อมถึงเออเพื่อนๆก็ต้องเอื้อมถึง
จับต้องได้ ครับ
นะครับวัตถุมงคลของบ้านมนตราเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือมองคนรายได้น้อยเป็นหลัก นะมองคนรายได้น้อยเป็นหลักโอเคเอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
แก้วกายสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
แก้วกายสิทธิ์โอ้สีชมพูสวยนะฮะสวย โอเคครับโอเค
เอ่อเข้ามาที่วัดชมพูเวกเนี่ยนะครับ ให้มาที่พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยแล้วมาสักการะสถานที่นี้ นะครับ ก็จะได้รับ สิ่งที่ดีๆกลับไป ถ้าพูดถึงเครื่องรางของขลังเนี่ย เมื่อกี้เราเราพูดแก้วไปสองชนิดก็คือแก้ว สีชมพูนะครับ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สีม่วง สีม่วงเนี่ยเขาจะเป็นแก้วแห่งความลึกลับ เหมาะสำหรับสายมูที่ชอบในเรื่อง ความ เด่นในเรื่องของพวกคาถาอาคมหรือพวกสักยันต์หรืออะไรที่เรามีลายยันต์อยู่บนตัว แก้ว แก้วสีม่วงเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแก้วที่เสริมในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านคาถาอาคมหรือ ด้านลายยันต์อะไรต่างๆเนี่ยให้มีฤทธิ์อำนาจมากขึ้นนะครับ สำหรับคนค้าขายเนี่ย แนะนำไปเลยสีทอง นะครับ สีทองกับสีเหลืองเนี่ยเข้มๆเนี่ยฮะ จะทำให้เรียกในเรื่องของโชคลาภเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ในร้านค้า แต่ถ้าพูดถึงแก้วกายสิทธิ์ที่หายากที่สุดแล้วเนี่ย จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลแต่นี้จะเป็นสีเขียวที่สีเข้ม ซึ่งหายากแล้วก็เหมาะ สำหรับการนำแก้ว มามาติดตัวแล้วก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับไป นะครับ แก้วกายสิทธิ์เนี่ยหรือแก้วโป่งขามเนี่ยเป็นของที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่ไม่ไม่รู้จัก นะครับแต่เราก็ถือว่าโอกาสเนี่ยได้ นำสิ่งเหล่านี้มาบอกเล่าถิ่นกำเนิดของเขาก็จะอยู่ในเรื่องของทางทางภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางหรือว่าเป็นที่ จังหวัดตากก็ดีนะครับก็จะมี แก้วลักษณะแบบนี้ เยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าความหายากเนี่ย ก็จะเริ่มหายากหรือยังนะครับ